สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวมาบอกกล่าวมาเล่าเรื่องให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังและแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ก็ได้เข้าไปดูในเพจของลาวมองไทยนะฮะก็ได้เห็นเพจเพจหนึ่งนะฮะได้โพสต์นะฮะว่าขณะนี้ที่หลวงพระบางประเทศลาวเกิดน้ำท่วมหนักมาก ก็ได้มีเพจของคนลาวออกมาขอให้ไทยช่วยเหลือนะครับเนื่องจากตอนนี้ไม่มีกู้ภัยของลาวขอให้ความช่วยเหลือพี่น้องคนลาวที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะครับ พี่น้องคนลาวต้องช่วยเหลือกันเองลำบากมาก ก็ขอวิงวอนช่วยส่งกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือเป็นการด่วนนะครับ เป็นไงล่ะครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมยังอยากจะไปช่วยเหลือพี่น้องคนลาวที่ถูกน้ำท่วมอยู่อีกหรือเปล่าครับ แต่สำหรับแอดขอบอกว่าข่าวที่แล้วที่กู้ภัยของไทยนะครับเข้าไปให้ความช่วยเหลือน้ำท่วมครั้งก่อน ก็โดนพี่น้องชาวลาวต่อว่าต่อขานกันมาว่าไปเผือกกับเรื่องของเขาทำไม ไม่ได้ให้ไปช่วยสักหน่อย แอดว่าทุกคนคงจำกันได้ดีที่มีข่าวออกมาคราวนั้น และอีกอย่างการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวลาวตอนนั้นก็ไม่ได้รับความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองของลาวมากนักนะครับ แถมยังต้องเสียเงินเสียทองอีก แล้วแบบนี้ยังอยากจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวลาวที่ประสบปัญหาน้ำท่วมกันอยู่อีกหรือไม่ครับ สุดท้ายพอมีปัญหาก็ไม่พ้นประเทศไทย ค่าเงินกีบลดลงก็ไม่พ้นไทยมาโทษเงินบาทไทย พอไทยไม่ให้ส่งไฟฟ้าไปสิงคโปร์ก็ต่อว่าไทย แล้วเรื่องของสินค้าของไทยก็ถูกพี่น้องคนลาวแบนอีก อ่า พร้อมห้ามนำสินค้าบางชนิดเข้าไปขายที่ลาว เห็นแล้วก็ปวดหัวนะครับกับคนประเทศนี้ตบหัวแล้วลูบหลังไม่ได้มีความจริงใจต่อกันเลยนะครับ ก็ขอวงเล็บนะครับ แอดหมายถึงคนลาวบางคนที่ออกมาตำหนิคนไทย หรือต่อว่าคนไทยในทางไม่ดีเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ว่าคนลาวทุกๆคนนะครับ เฉพาะบางคนเท่านั้นสำหรับแอดคิดว่าคงไม่มีกู้ภัยเข้าไปช่วยหรอกครับ ถ้าเป็นแบบนี้เข็ดขยาดกันหมดแล้ว ทั้งที่ตั้งใจจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะฮะ กลับมาโดนแบบนี้ ขณะที่ประเทศไทยเขื่อนแตกหรือเขื่อนพังที่เป็นข่าวเมื่อเร็วๆนี้ก็มีพี่น้องคนลาวบางคนก็ออกมาสมน้ำหน้าประเทศไทยกันยกใหญ่ นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าคนลาว พร้อมที่จะต่อว่าประเทศไทยตลอดเวลาหากมีเหตุอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทย แอดก็ไม่ได้พูดให้พี่น้องคนลาวและคนไทยเกลียดชังกันนะครับ แต่แอด เห็น บางเพจของคนลาวที่ออกมาต่อว่าประเทศไทยนะครับ แต่ก็มีบางเพจของคนลาวนะครับ บางท่านก็ออกมาแก้ต่างให้ประเทศไทย อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมและขอบคุณนะครับ แล้ว เอฟ ซี และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมอย่างสูงนะครับที่ติดตามเล่าข่าวโกวิทสกิดข่าวหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไป ขอให้โชคดีมีสุขร่ำรวยทุกท่านไม่เจ็บไม่จน สำหรับในวันนี้สวัสดีครับ